เครื่อง refurbish นะครับ IV 3375นะครับ หลังจากที่เราแกะ กล่องนะครับ นี่แล้วแกะซีลมานะครับ ก็จะมีตัว ใบ test sheet นะครับ ที่ทำมาจากต่างประเทศนะครับ ก็มี สายไฟนะครับก็ซีลแล้วมีแต่ตัว นี่นะครับกันความชื้นนะครับ แกะตัวนี้มานะครับ แล้วก็จะมีตรงคลิปนะครับ นี่เลยนะครับ จะมีทั้งหมด3ที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ นี่เลย Pattern DCR นะครับมา แกะกันฝานี่มานะครับ ก็จะมีตัว นี่เลย สวิตช์นะครับเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็ถ้าแกะชุดดำมานะครับผม นี่ ที่ชุดดำนะครับ เราก็จะมีตัวซีล นะครับมีเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ